โควิด-19 ย่อมาจากโคโรนาไวรัสดิซีส 2019 โรคไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งพบการระบาดขึ้นครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2562 หรือเท่ากับคริสตศักราช 2019 โควิด-19 เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่เกิดจากไวรัสโคโรนาทำให้เกิดไข้ ไอ และอาจมีปอดอักเสบ สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้อย่างง่ายดายผ่านทางน้ำลาย เสมหะ และน้ำมูก ซึ่งออกมาทางจมูกและปาก และเข้าสู่ร่างกายทางปาก จมูก และตา เช่น จากการหายใจเอาละอองเข้าไป หรือจากการสัมผัสเชื้อด้วยมือ แล้วนำมือมาสัมผัสปาก ตา หรือจมูก หากเราไม่ระวังอาจติดโรคนี้ได้ง่ายๆ และกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 สู่คนอื่นต่อไป เราจะรู้ได้อย่างไรว่าติดเชื้อโควิด-19 ให้สังเกตอาการง่ายๆ หากมีอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หรือมีไข้ เหนื่อย หอบ โดยเฉพาะถ้ามีอาการเหล่านี้ หลังจากเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในช่วงประมาณ 14 วัน ให้รีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทันที จะได้รับการตรวจโควิด-19 ฟรี ไม่ต้องกลัวหมอ ไม่ต้องกลัวพยาบาล เล่าอาการให้หมอฟังตามจริงทั้งหมด วิธีการป้องกันและลดการแพร่เชื้อโควิด-19 ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ 1. ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะและแออัด โดยเฉพาะพื้นที่ปิดเช่นห้องแอร์ และต้องเว้นระยะห่างจากคนอื่น 1-2 เมตรเสมอ 2. สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกบ้าน 3. หลีกเลี่ยงการจับราวบันได ผนัง สิ่งของ หรือพื้นที่ต่างๆที่เสี่ยงมีละอองโรคโควิด-19 ติดอยู่ หากจำเป็นควรสวมถุงมือ หรือมีกระดาษทิชชู่ช่วยจับ และเมื่อใช้เสร็จแล้วต้องทิ้งลงถังขยะให้เรียบร้อย 4. หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร หลังไอจาม หลังเข้าห้องน้ำ หรือหลังจากสัมผัสจุดเสี่ยง เช่น ราวบันได ลูกบิดประตู โต๊ะ เก้าอี้ ที่คนใช้ร่วมกันในที่สาธารณะ 5. หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า ตา ปาก และจมูก 6. แยกของใช้ส่วนตัวและไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่น 7. ทานอาหารปรุงสุกใหม่ๆ และใช้ช้อนกลางหากต้องรับประทานอาหารร่วมกัน สุดท้าย พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และหากเดินทางกลับจากต่างประเทศ หรือพื้นที่มีการระบาดของเชื้อโควิด-19 ควรกักตัวเองที่บ้าน 14 วัน เราทุกคนสามารถป้องกันตนเองและช่วยกันหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเราทุกคน